สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในแปลงมันเบอรี่ที่เพิ่งซ่อมไปเนาะข้างหน้าเนี่ยโตแล้วข้างหลังนี้ผมเพิ่งซ่อมไปเมื่อวาน ก็ซ่อมจากกิ่งตอนที่เรา เอาตอนมาเองก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทำไมผมถึงเลือกปลูกมันเบอรี่ ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็เข้าเรื่องกันเลยทำไมผมถึงเลือกปลูกมันเบอรี่ ต้อง เล่าย้อนนิดนึงว่า ผมเนี่ยยังเป็นพนักงานประจำทั้งคู่เลยแฟนด้วย ก็มีเวลาทำเกษตรเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แต่ให้พ่อกับแม่ผมเนี่ยกลับมาอยู่ที่บ้านละ ที่บ้านที่ไร่นะครับที่อำเภอตะคีจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย ก็ให้เขามาดูแลต้นไม้อยู่เนี่ยก็ไม่ ได้ทำงานอะไรก็มีความคิดว่าเราทำเกษตรยังไงเราถึงจะมีรายได้อย่างน้อยวันละ300ก่อนแต่จริงๆเป้าผมว่าอยากได้สัก วันละ1,000จากแนวคิดนะ วันนี้จะมาแชร์แนวคิดให้ฟังว่าทำไมผมถึงคิดว่าทำเกษตรได้วันละ1,000เนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เรื่องยาก ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกว่า อันดับแรกที่วางแผนไว้ก็คือเลือกปลูกไม้ที่ดูแลง่าย และให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ผมก็เลยเลือกปลูก ไม้หลักพืชหลักของที่ไร่เนี่ยมีอยู่3ชนิดก็คือไผ่ อันดับ2ก็คือ ฝรั่งกิมจู อันดับ3ก็คือมันเบอรี่ สำหรับไผ่เนี่ยผมทางไร่เราเนี่ยปลูกเป็น ไผ่กิมซุงซึ่งมันเป็นไผ่ทวายอ่ะมันออกหน่อได้ตลอดทั้งปีแค่มีระบบน้ำให้เขา ตรงเนี้ยเราก็สามารถทำรายได้จากหน่อไม้เนี่ยได้ทุกวันแต่ตอนเนี้ยที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ25กอตกอาทิตย์หนึ่งก็จะได้ประมาณ30กิโล ที่สวนจะขายอยู่ประมาณ30บาทต่อกิโล ก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ900บาทจากหน่อไม้ อันนี้ต่ออาทิตย์นะครับอย่างที่2คือฝรั่งกิมจูเนี่ยเราปลูกไว้40ต้นชุดแรกที่ให้ผลผลิตแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลังขยายเพิ่มอีก100กว่าต้นประมาณ150ต้นได้ ก็สำหรับฝรั่ง40ต้นเนี่ยให้ผลผลิตต่อสัปดาห์ก็ประมาณ30โล 20-30 โลประมาณนี้ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มให้ผลผลิตแล้วก็จำนวนต้นเราน้อย ยังมีไม่สม่ำเสมอผมก็ตีให้ประมาณ30โลต่ออาทิตย์ก็ที่สวนเนี่ยขายอยู่ประมาณ 30-40 บาทลูกสวยๆหน่อยเกรดดีๆหน่อยก็ขาย40 บาทเพราะว่าฝรั่งที่เราปลูกเนี่ยเป็นฝรั่งอินทรีย์คนแถวนี้ก็ค่อนข้าง ผลตอบรับของคนแถวนี้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ ก็ประมาณ40 บาท30 โลก็อยู่ประมาณ 1,200 แต่ผมตีให้สัก 1,000 บาท เท่ากับว่าหน่อไม้กับ ฝรั่งเนี่ยเราได้ต่ออาทิตย์เนี่ย 1,900 บาทต่ออาทิตย์ละ แต่ต้องมาหาร7อีกทีเนาะ แล้วก็มีมันเบอรี่ที่ปลูก สำหรับหัวข้อวันนี้เลยก็คือทำไมผมถึงเลือกปลูกมันเบอรี่มันเบอรี่เนี่ย เป็นพืชที่ ปลูกง่าย ไม่มีโรคแล้วก็ให้ผลผลิตได้ไวปลูกประมาณ8เดือนเนี่ยเริ่มให้ผลผลิตแล้วแต่จากการทดลองเนาะ มันเบอรี่ระยะ8เดือนเนี่ยให้ผลผลิตได้จริงแต่ก็ยังไม่พอที่เราจะเก็บไปจำหน่ายอะไรเงี้ยมันก็พอแค่แจกจ่ายกับกิน ในเครือญาติอะไรอย่างงี้ต้องเป็นมันเบอรี่ที่เข้าปีกว่าไปแล้วครับประมาณ12เดือนขึ้นไปเนี่ยต้นเขาจะสมบูรณ์แล้วก็ ช่วงนี้ก็เริ่ม ให้เขาสะสมอาหารก่อนเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ทำผลเพราะหน้าฝนเนี่ยมัน ตัวผลเขาเสียง่าย ถ้าโดนน้ำเนี่ยถ้าสมมุติว่าไหนฝนตกเนี่ยผลเขาจะช้ำและเสียง่ายแล้วก็ มันจะเป็นเชื้อราได้ง่าย มันเบอรี่เนี่ยให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีแล้วก็เราสามารถกำหนดวันสุกของเขาได้ ก็คือระยะของมันเบอรี่ที่หลังจากเราตัดแต่งเนี่ยมันจะสามารถเก็บผลผลิตได้ภายใน 45-50 วันก็จะเริ่มสุกเราก็จะทยอยเก็บได้ ชุดแรกที่เราปลูกไปเนี่ย40ต้นก็พร้อมทำลูกแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้ทำเพราะว่า เดี๋ยวรอหมดฝนก่อนจะเริ่มทำช่วงเดือนตุลาแล้วก็จะให้เขาไปสุกช่วง ปลายพฤศจิกาแล้วก็ธันวาอะไรเงี้ยอาจจะ ให้คนเข้ามาเก็บเข้ามากินมาชิมในสวนแล้วก็ใครจะซื้อกลับก็มีกระป๋องไว้ให้อะไรเงี้ย ก็สำหรับผลผลิต40ต้นเนาะคร่าวๆผมตีแค่ต้นละโลก็พอ ต่อ ต้นละครึ่งโลต่อหนึ่งสัปดาห์ไม่ อันนี้เราแค่คาดการไว้เฉยๆ ต้นละครึ่งโลเรามี40ต้นที่พร้อมตัดแต่งกิ่งเพื่อให้เขาออกให้มีผลผลิตแล้ว ก็จะเท่ากับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้20โลจากมันเบอรี่ เนี่ยที่สวนเราขายกิโลกรัมละ150บาทแล้วก็คิดว่า ขายผลสดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางหลักผมอยากเอามาแปรรูป เป็นน้ำสกัดมันเบอรี่ 100% เป็นน้ำพร้อมดื่มมันเบอรี่แล้วก็ทำแยมทำขนมอะไรเงี้ยก็คือเป็นเหตุผลที่ผมเลือกปลูกมันเบอรี่เพราะว่ามันสามารถนำไปแปรรูปได้เยอะแล้วก็มูลค่าสูง ก็สำหรับมันเบอรี่20กิโลต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 3,000 บาท อันนี้คาดการณ์นะครับเป็นการคาดการณ์ยังไม่ เดี๋ยวถ้าได้ผลอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ เอาเป็นว่ามันเบอรี่20โลต่อ1สัปดาห์ได้ประมาณ 3,000 บาทฝรั่งกับ หน่อไม้ได้ 1,900 บาทเป็น เท่าไหร่ละ 4,900 บาทหารด้วย7เต็งหารด้วย
700อะ7 7 49อะ
ก็อันเนี้ยก็ประมาณ700ต่อวัน มีรายได้ทุกวันแล้วก็ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับผมยังไม่ได้ confirm ว่ามันได้หรือไม่ได้แต่ที่ได้แล้วแน่ๆก็คือมีหน่อไม้กับฝรั่งแล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังขยายหน่อไม้กับฝรั่งเพิ่ม เพื่อทำให้ถึงเป้า วันละ 1,000 บาทต่อวัน สำหรับการทำเกษตรเป็นรายได้เสริมให้พ่อกับแม่เราอยู่ได้เนาะ ก็ส่วนมัลเบอรี่เนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีช่วง ปลายปลายพฤศจิกาธันวาต้นธันวาอะไรเงี้ยว่าผลตอบรับมัลเบอรี่ที่นี่จะเป็นยังไงเพราะว่าคนแถวนี้เขาปลูกกันเยอะนะครับตามหน้าบ้านเนี่ยผมเห็นเขาปลูกกันแทบทุกบ้านเลยแต่ผมไปถามมาเขาบอกปลูกตั้งนานมันไม่เห็นมีลูกก็คือ ที่ปลูกไว้เนี่ยเขาไม่รู้ว่าจะต้องตัดแต่งเพื่อให้มันออกผลผลิตอ่ะผมก็เลยกะว่าแถวนี้ยังไม่มีคนทำผมก็เลยกะว่าเนี่ยเอามัลเบอรี่เป็นตัวชูโรงแล้วก็จริงๆแล้วเหตุผลหลักเลยเพราะว่าผมชอบด้วยผมไปเจอมัลเบอรี่ครั้งแรกที่บ้านเพื่อนเนี่ยผม ไปยืนเก็บกินกัน2คนกับแฟนนี่ก็มันน่าปลูกดีเพราะมันอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ครับก็นี่ก็เป็นแนวคิดคร่าวๆนะครับที่ผมตั้งเป้าไว้ที่สวนไม่ได้ปลูกพืชแค่3ชนิด ที่บอกมาก็ พื้นที่ว่างอ่ะเราก็ลงมะม่วงอะไรพวกเนี้ย ข้างหลัง ตามแนวทางเดินมะม่วงลำไยน้อยหน่าพุทรามังคุดละมุดอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมดก็อันนั้นเป็นพืชระยะยาวหน่อยประมาณ3 ปีถึง5 ปีเนาะก็จะได้ผลผลิตก็เลย เราก็มาเน้นพวกนี้แล้วก็ยังมีผมยังมีแปลงอ้อยอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวผม วนให้ดูแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาครับ นี่ ก็มีอ้อยอันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำอ้อยสุพรรณบุรี50ก็กะว่าจะไว้คั้นน้ำขายอะไรเงี้ยคู่กับ ตัวน้ำมัลเบอรี่ที่เราจะทำจำหน่ายหรืออาจจะถ้ามีคนเข้ามาเยอะๆผมก็จะเปิดเป็นร้านน้ำปั่นเล็กๆอะไรเงี้ยมีกาแฟมีอะไรเงี้ยเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ให้คนได้มาชิมมัลเบอรี่ในสวน ครับผมแล้วก็มีนาข้าวด้านหลังอีกประมาณ1 ไร่ก็ตอนนี้ข้าวก็เริ่มตั้งท้องอยู่ ก็อันนี้ครับเป็นแนวคิดเริ่มต้นว่าเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้ทุกวันจากการทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองสไตล์ไร่คำกวี ครับผมก็ท้ายนี้เนาะก็สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นทำเกษตรนะครับก็ลองมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้หรือไม่ก็ ทางเพจ Facebook ไร่คำกวีเลยครับ search ไปไร่คำกวีก็น่าจะเจอแล้วก็ใน YouTube ไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองก็คอมเมนต์ไว้ได้ว่า แนวคิดเป็นยังไงใครอยากทำอะไรใครทดลองทำอะไรแล้วได้ผลไม่ได้ผลอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันได้ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับยังไง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็จะพยายามอัพสาระการเกษตรดีๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ